สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สอนโดยมิสนงลักษณ์ทิพย์แสนพรหมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหน่วยที่สี่นะคะ เรื่องการใช้งานอินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ ห้าทับสาม ห้าทับสี่ และ ห้าทับห้า นะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ อินเทอร์เน็ตเนี่ยถูกใช้งานอย่างแพร่หลาย ดังนั้นเราต้องรู้วิธีใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเราควรรู้เท่าทันภัยอันตรายต่างๆที่อาจผ่านเข้ามาทางช่องทางอินเทอร์เน็ต เพื่อเป็นการป้องกันและความปลอดภัยของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อ่าเด็กๆดูนะคะ การต้องการใช้งานอินเทอร์เน็ตแต่ไม่รู้ในการใช้อย่างปลอดภัยเพื่อนๆช่วยบอกทีว่าการจะใช้อินเทอร์เน็ตให้ปลอดภัยได้ยังไงคะอ่าดูนะคะ โหลดโปรแกรมฟรีคลิกที่นี่ควรที่จะทำไหมคะ ควรที่จะคลิกไหมไม่ควรที่จะคลิกเลยนะคะ ค้นหาข้อมูลเพื่อทำรายงานควรที่จะทำนะคะ เป็นประโยชน์นะคะ พยายามใช้งานอีเมลผู้อื่นอันนี้ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะคะ ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะคะ ต่อไป ทีนี้เรามาดูนะคะ ภัยอันตรายจากอินเทอร์เน็ตเกิดจากผู้ใช้งานเนี่ยขาดจิตสำนึกที่ดีต่อสังคม ตัวนี้สำคัญนะคะ ขาดจิตสำนึกที่ดีทางสังคมนะคะ ดังนั้นผู้ใช้งานต้องเคารพกฎเกณฑ์นะคะ ต้องเคารพกฎเกณฑ์ และมีมารยาทนะคะ มีมารยาทด้วยในการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ อ่า มาดูอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตดูซิ น่ากลัวมากไหม การถูกสะกดรอยตาม เห็นไหมคะ อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต ก็สะกดรอยผ่านทางอะไรคะ ผ่านทางระบบ จี พี เอส นะคะ อีกอันนึงค่ะ การสวมรอยโดยหลอกให้โอนเงินนะคะ มันก็อาจจะมี message บอกมาว่าตอนนี้นะคะ คุณถูกรางวัลใหญ่ของประเทศนู้นนี่นั่น ถ้าคุณต้องการได้เงิน คุณต้องโอนเงินมาให้ เราถึงจะมีเงินให้แบบเนี้ย เขาเรียกว่าการสวมรอยหลอกให้โอนเงิน อีกอันหนึ่งคือการถูกขโมยข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ พวกนี้พวกแฮกเกอร์นะคะ แล้วก็การถูกขโมยข้อมูลส่วนตัวไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต เช่นเอาบัตรประจำตัวประชาชนเราไปใช้ อะไรพวกนี้ แล้วก็ไปสวมรอยเราแบบนี้นะคะ เนี่ยถือว่าเป็นอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต นักเรียนต้องรู้เท่าทันนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ มีการติดต่อสื่อสารข้อมูลได้หลากหลาย อย่างเช่นอะไรคะ อย่างเช่นรูปภาพ ข้อความนะคะ อีโมจิ วิดีโอ เสียงนะคะ ในปัจจุบันมีการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตหลายรูปแบบ เดี๋ยวมีรูปแบบอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรือที่เราเรียกว่าอีเมลนั่นเองนะคะ เป็นวิธีการติดต่อสื่อสารเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตโดยผู้รับผู้รับ และผู้ส่งต้องมีอีเมลนะคะ เพื่อใช้บริการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ รูปแบบของอีเมล address ต้องมี user ก็คือชื่อผู้ใช้ เครื่องหมาย at หรือเราจะชอบเรียกว่าเครื่องหมาย at sign นั่นเองนะคะ ไม่ใช่ at คาราบาวนะคะ at sign นะคะ อีกอันนึงคือ domain name คือชื่อเว็บไซต์ที่ให้บริการนะคะ คือเว็บไซต์ที่ให้บริการนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าวิธีการสมัครอีเมล สมัครยังไง เดี๋ยวนักเรียนต้องส่งเมลของนักเรียนมาให้มิสด้วยนะคะ ใครที่มีเบอร์เมลแล้วจะมีอีกสัก หนึ่งเบอร์ สองเบอร์ สามเบอร์ก็ได้ มีกี่เมลก็ได้นะคะ การใช้บริการอีเมลของเว็บไซต์ Google นะคะ ก็คือ Gmail นะคะ เราก็ใช้เบราว์เซอร์นะคะ เข้าสู่เว็บไซต์ Google หน้าต่างมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ในกรณีที่ยังไม่มีบัญชีผู้ใช้ให้คลิกคำว่าสร้างนะคะ ตรงนี้ให้คลิกคำว่าสร้าง เพื่อสร้างบัญชีผู้ใช้นะคะ พอสร้างบัญชีผู้ใช้เรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งทำยังไงบ้าง กรอกข้อมูลผู้ใช้นะคะ กรอกข้อมูลผู้ใช้ชื่อนามสกุลชื่อผู้ใช้ และรหัสผ่านตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ ชื่อผู้ใช้ ทีนี้ชื่อนามสกุลตัวเอง รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันอีกรอบนึง ถ้ามองไม่เห็นเราก็คลิกตาเปิด มันก็จะเห็นนะคะ เวลาที่เราพิมพ์นะคะ อันที่สองทำยังไงต่อคะ กรอกหมายเลขโทรศัพท์ เพื่อยืนยันตัวตน identity นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเรากรอกตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าถัดไปตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ กรอกรหัสหกหลักที่ได้รับทางโทรศัพท์มันก็จะมี อ่า เมสเสจมาให้นักเรียน นักเรียนก็กรอกเพื่อเป็นการยืนยันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เลือกนะคะ ต่อไป ขั้นตอนที่สาม กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องการผูกกับบัญชีผู้ใช้ ก็อาจจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นักเรียนนั่นแหละค่ะ นะคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์ วันเดือนปีเกิดเพศ แล้วก็กรอกลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ห้านะคะ แล้วก็อ่านข้อความความเป็นส่วนตัว แล้วก็เลือกตัวนี้ค่ะ ยอมรับนะคะ ยอมรับนะคะ อ่าหลังจากนั้นเราก็ส่งอีเมลนะคะ ถ้าเราต้องการส่งอีเมลเราก็ทำยังไงคะ เราก็ ขั้นตอนที่หนึ่งคือเขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อตรงไหนคะ นี่ไงเขียนตรงนี้ นะคะ ขั้นตอนที่สองพิมพ์ที่อยู่ในช่องถึง นี่ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ช่องถึงตรงนี้นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สามพิมพ์ชื่อจดหมายในช่องเรื่อง นี่ช่องเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องอ่า การบ้านวิชาวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้ ขั้นตอนที่สี่เขียนข้อความในช่องว่าง อะไรเงี้ยก็อาจจะบอกว่าการบ้านวิทยาศาสตร์ ข้อนี้มีวิธีการตอบอย่างไรนะคะ เราก็ถามเพื่อนไป หรือไม่ก็ถ้ามีไฟล์นะคะ เราก็มาที่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยไฟล์ตรงนี้ แล้วก็คลิกส่งไปให้เพื่อน ก็คือส่งตรงนี้นะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวมิจะให้นักเรียนทำการบ้านโดยการ ให้เด็กๆนะคะกรอกเบอร์อีเมลของตัวเองนะคะ แล้วก็ส่ง ข้อความเขียนจดหมายไปหาตัวเองนะคะ แล้วนักเรียนก็ลองเช็คดูนะคะว่าจดหมายที่เราเขียนไปเนี่ย เอ๊ะ แล้วถ้าจดหมายเขียนไปหาตัวเองมันจะเขียนยังไงล่ะ มันก็เขียนไม่ยากนะคะ นักเรียนก็เลือกไปที่คำว่าเขียนนะคะ แล้วก็จด แล้วก็กรอก กรอกอีเมลของตัวเองอะนะคะ กรอกอีเมล ชื่ออีเมลของตัวเองถึงใคร อันนี้เป็นชื่อของเรา เรื่องนะคะ อ่า เรื่องอะไรนักเรียนก็ว่าไปนะคะ หลังจากนั้นพอนักเรียนส่งเสร็จปุ๊บ นักเรียนก็เข้าไปใน inbox นะคะ ในอีเมลของนักเรียน ดูว่าจดหมายที่เราลองส่งไปเมื่อกี้เนี่ย มันเข้ามาไหมนะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ